สำหรับคลิปนี้นะครับมาดูการนะครับขยับ รถถังนะครับปตอ40 มิลลิเมตรอัตราจรนะครับ ขยับออกไปเพื่อทำการ ล้างทำความสะอาดหลังจากการฝึกมานะครับไปดูกันเลยนะครับ
ต้องล็อกไหมพี่ ล็อกไหม ล็อก ใส่ไปที่โลก่อนใช่ไหมครับ โลอย่างเดียว ต้องเปลี่ยนเกียร์
ตอนนี้เราก็มีการล้างอยู่ หลายคันนะครับทุกคน นี่คันนี้ก็กำลัง ทำความสะอาดนะครับมาจากคลิปที่แล้วนะครับคันนี้นะครับ ก็มาดูคันนี้นะครับกำลังขยับออกมานะครับ
เวลาเลี้ยว ค้างไว้นะ ถ้ามันไม่ไปเหยียบลงเหยียบลง เบรก
นี่ก็เป็น ห้องพลขับนะครับรถนะครับ เราก็จะใช้2ขานะครับ2ขาในการ บังคับนะครับ ขาซ้ายคือเบรกนะครับขาขวาเป็นคันเร่งนะครับ จะใช้2ขานะครับ สำหรับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับทุกคน นี่ก็คันบังคับนะครับคันบังคับนะครับบิดซ้ายขวานะครับบิดซ้ายขวาครับ
ไม่ต้องดับไม่ต้องดับ ออกมาอยู่นี่
นี่นะครับรถของเราก็ขยับออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะทำการล้างทำความสะอาดต่อไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูคันอื่นๆที่กำลังล้างอยู่นะครับกองร้อยต่างๆนะครับทุกคน
ตอนนี้ก็เริ่มทำการล้างนะครับ
นี่ก็จะมี
โคลนเต็มเลยโคลนเต็มเลย
พากันมาล้าง ทำความสะอาดยุทโธปกรณ์ของเรานะครับที่จะกลับมาจากการฝึกนะครับอาบน้ำให้หน่อยนะครับ
ห้องนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องห้องพลขับนะห้องพลขับ
ทำความสะอาดนะครับก่อนจะเก็บนะครับเพื่อ ยืดอายุการใช้งานต่อไปนะครับทุกคนครับ ทุกคนก็ช่วยกันล้างนะครับภารกิจเราวันนี้ก็มีอยู่หลายกองร้อยเนี่ยครับอันนี้สำหรับ อีกหนึ่งคันนะครับ
ทำการฉีดล้างนะครับฉีดล้างโห
ของเราก็จะ ค่อยๆล้างกันไปนะครับมีหลายมุมนะครับมีหลายมุม ล้างอัดฉีดนะครับล้างอัดฉีด เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปคุยกับน้องๆเขานะครับไป
ภารกิจล้างรถถังนะครับตอนนี้ car care ครับ car care ไม่รับล้างนะครับเราก็ต้องมาทำการล้างเองนะครับ เพราะว่าขับเข้าไป car care แล้วเขาไม่ยอมล้างให้นะครับทุกคน เอาทำไมไม่เอาไป car care น้อง ฮะเขารับล้างไหม ฮะน่าจะไม่ได้รับ อ๋อ ว่าไม่ได้รับล้างนะครับก็เลยเอามาล้างเอง หรือขับเข้าไป car care ไม่ได้ใช่ไหม งานละเอียดนะครับงานละเอียด ล้างขยันนะครับขยันวันหยุดเราก็ล้างนะครับวันนี้ ว่าถ้าล้างพร้อมกันแบบน้ำมันก็จะไม่พอนะครับ ก็ค่อยๆทยอยล้างนะครับ
ต้องใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับเพราะว่า โหก้อนดินแบบแข็งมากนะครับที่ติดตามสายพานนะครับ ต้องเคลียร์ออกให้หมดนะครับ
แล้วก็นี่นะครับอีกคันนะครับอีกหนึ่งคันนะครับในการทำความสะอาดนะครับ
ครอบหน้าปัดเลยเขียนหน้าปัดไหมตัวเอาครอบมาเลย
เราก็มาทำความสะอาดกันนะครับ ภารกิจวันนี้ก็คือการล้างรถนะครับล้างรถ ตอนนี้นะครับก็ ประมาณ car care นะครับ เอาบิ๊กทำไมไม่เอาไปร้าน car care เขาไม่รับล้างเหรอ
ล้างแพ้จบเลยนะ
นะ ไป car care เลยไหม ไอไปหยอดเหรียญก็ได้เหรียญอะไรนะตู้หยอดเหรียญ
ผงอะไรวะเนี่ย
โอ้ตอนนี้ก็ทำการล้างรถอยู่นะครับ
มาแค่นี้ ซื้อเพิ่มไหม
เพิ่งผ่านการฝึกมานะครับตอนนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วยกันล้างกันครับทุกคน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ สะอาดยังสะอาดยัง <laughs> สะอาดยัง เอาทำไมไม่เอาไปเข้า car care ครับ car care ไม่รับ
ก็ไม่ได้รับ
อ๋อ ไปเข้า car care ไม่ได้ครับเลยก็ต้อง มาล้างเองนะครับทุกคน
ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ